โอเคครับ ต่อไปเป็นเสื้อเชิ้ตใช่ไหมที่หลายคนอยากรู้ detail มาดู detail กัน ก็เสื้อเชิ้ตตัวเนี้ยตรงไหล่จะมีเอ่อติดเป็นหมุดแบบนี้นะครับ ตัวกระดุมเนี่ยเราจะใช้เป็นกระดุมแบบนี้เนาะแล้วก็เอ่อตอก NWL Studio นะครับ สวยมากกระดุม
ดูสวยจริง
โคตรสวยอ่ะ ใช่ เห็นไหมมีกระดุมแบบนี้เหมือนกัน
อืมแบบเดียวกันเลย
สวยป่ะกระดุม
สวยพี่
กระดุมไม่โคตรได้ feel เลย ส่วนตัวผ้าเนี่ยมันเป็นลายสกอตที่แบบ เออเขาจะมี texture เหมือนคล้ายๆลายสกรีนด้วยนะเห็นปะ คือไม่ใช่เสื้อลายสกอตธรรมดา
ใช่เหมือนรอยยับเลยนะพี่
ใช่ อันนี้ไซส์ L นะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ทรงอ่ะมันจะไม่ได้เป็นเชิ้ต boxy นะครับ ทรงแบบปกตินะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้แบบว่าเล็กๆ หรืออยากสั้นๆ อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องซื้อไซส์เล็กลงหน่อย ถ้าปกติไซส์ L อาจจะซื้อไซส์ M ใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันกว้างตัวนี้ใส่มันกว้าง ใส่มาเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ
อืมเข้ากับกางเกงเลยพี่
ใช่ด้านหลัง
อืม
เนาะตรงแขน
อืมอย่างเงี้ยเท่เลยปล่อยกระดุม ดูเซอร์
อันนี้ครับ ไปกดกันด้วยนะ